君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
สวัสดีครับผมปวีรปกรณ์ เนตรดวง นักศึกษาภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาคมที่ผ่านมาผมก็ได้ มาฝึกงานที่วิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานหรือว่า IF ก็คือที่นี่นะครับ จุดเริ่มต้นถามว่าทำไมต้องมาฝึกงานที่นี่สำหรับผมเนี่ยคือส่วนตัวผมผมมีความสนใจทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎีตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ก็เคยไปนั่งอ่านเกี่ยวกับพวกทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปหรืออะไรทำนองนี้ แล้วก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมา ก็เลยลองหาข้อมูลดูครับว่า เอ๊ะ ในไทยเนี่ยมีที่ไหนที่น่าจะมาฝึกงานแนวนี้ได้บ้าง แล้วก็มาสะดุดตากับที่นี่แหละครับ ว่าแบบเห็นว่ามีคณาจารย์หลายท่านที่เขามีความชำนาญทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยลองมาดูครับ ที่ผมมาฝึกงานผมก็มาฝึกกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิครินทร์อยู่คง หรือว่าผมขอเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ลินนะครับ เจ้าของเพจฟิสิกส์หมาหมาไปกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ก็ ผมมาฝึกงานกับอาจารย์ลินในหัวข้อ Integrable System ครับ โดยจริงๆแล้วผมเนี่ยเริ่มฝึกงาน จะใช้คำว่าเริ่ม เริ่มกระบวนการจริงๆ คือตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้ว เพราะว่าอาจารย์ลินเนี่ยนะครับจะให้ นักศึกษาที่ทำวิจัยกับอาจารย์ก็คือเป็นพี่ปอโทคนหนึ่งนะครับ เป็นพี่เลี้ยงผม แล้วก็คอยสอนเนื้อหาผมทุกสัปดาห์ตั้งแต่กุมภาพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ผมก็เริ่มทำวิจัยเลยครับ คือถ้าถามว่าทำไม มาถึงปุ๊บทำวิจัยเลย จริงๆเรื่องของเรื่องก็คือว่าผม request อาจารย์ไปว่าผมอยากรับรู้ชีวิตนักวิจัยที่ทำด้านฟิสิกส์ทฤษฎีเผื่อว่าผมจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างนี้ครับ อาจารย์ลินก็เลยจัดการรูปแบบการฝึกงาน เป็นการทำวิจัยให้ผมนะครับ ก็ถ้าจะให้อธิบายว่าไอ้เจ้า integrable system เป็นยังไง ให้ผมอธิบายคร่าวๆก็คือว่า โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึง Hamiltonian Hamiltonian เนี่ยจะใน classical mechanics จะมีหน้าที่เป็นตัว generate time ใช่ไหมครับ แล้วก็ใน ทัศนะของ Liouville เนี่ยเขามองว่า อะไรก็ตามที่มัน convolutive กับตัว Hamiltonian ก็คือว่ายัดใส่ Poisson bracket แล้วมันให้ค่าเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะเรียกมันว่า Hamiltonian ด้วย แล้วไอตัวที่มัน generate เราก็เรียกว่า time ก็คือเวลาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นในการศึกษาไอ้เจ้าระบบพวกนี้เราก็จะมีเวลาหลายตัวครับ สำหรับหัวข้อวิจัยที่ผมทำเนี่ยจะเป็นการศึกษา อ่าเกี่ยวกับเขาเรียกว่า integrability นะครับ ก็คือเป็นระบบเป็นคุณสมบัติของตัว integrable system เนี่ยนะครับ ในกรณีของ two form คำว่า two form เนี่ยหมายถึงว่าตัว Hamiltonian หรือว่า Lagrangian เนี่ยนะครับ มันจะแต่ละตัวเนี่ยมันจะถูก active ด้วยเวลา สอง ตัวจากทั้งหมดกี่ตัวไม่รู้ประมาณนั้นครับ ถ้าให้เจาะลงไปอีกก็คือว่าไอตอนงานของผมเนี่ยมันจะไปเน้นที่เขาเรียกว่าตีความเชิงเรขาคณิตเป็นหลักด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าผมมองว่าตัว Lagrangian two form เนี่ยมันเป็นท่อซึ่งสร้างขึ้นจากสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งชื่อมันว่าเป็น sub one form อย่างเงี้ยนะครับ กับตัวของไอตัว Del operator อะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ขยับมาอีกว่าเรามี Lagrangian เราไปหา Hamiltonian ผมก็หาการแปลงระหว่าง Lagrangian กับ Hamiltonian จากนั้นก็ quantize มันเพื่อเข้าสู่ระบบควอนตัมครับ ไฮไลท์สำคัญสุดๆในงานของผมเลยเนี่ยก็คือว่าเป็นการเขียนตัว propagator ครับ propagator เป็นเหมือนตัวที่บ่งบอกค่าความน่าจะเป็นหรือโอกาสที่มันจะระบบจะวิวัฒน์จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง อันนี้คือในกรณีปกตินะครับ แต่ว่าในระบบ two form ที่พวกผมศึกษาเนี่ยดันพบว่ามันคือการวิวัฒน์โดยที่มีขอบขอบหนึ่งอยู่ แล้วมันก็จะวิวัฒน์ยังไงไม่รู้ตรงกลางขอบนั้นอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็พวกผมเนี่ยสามารถเขียนในกรณีที่มีเวลา สาม ตัว ก็คือเขียนเป็น explicit form ก็คือเขียนเป็นสมการหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดยาวๆหลายบรรทัดได้ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากที่สามารถทำได้ในเวลาอันสั้นนี้ ก็ต้องบอกอีกว่าตอนฝึกงานเนี่ยก่อนผมจะมานะผมวาดภาพในหัวไว้แล้วครับว่าอ๋อโอเค ในบรรยากาศในห้องเนี่ยแต่ละคนน่าจะมีมุมทำงานของใครของมันแบบทุกคนน่าจะแบบแปดโมงเช้ามานั่งทำงานทำแบบบักบั่นมากทำถึงตีหนึ่งตีสองแล้วกลับไปนอนแล้วก็วนลูปคือผมมาถึงปุ๊บมันไม่ใช่เลยครับภาพที่ผมเห็นก็จะมีอย่างเช่นตั้งแต่แบบพวกพี่ๆหลายๆคนเขาแบบชวนกันตีดอทอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเฮ้ยเล่นดอทไหมก็มาดิอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> หรือแม้กระทั่งว่าแบบชวนกันเล่นไพ่เล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีคนชวนเล่นก็อาจารย์ลินนี่แหละครับไม่ใช่ใครหรอกแบบไอ้เล่นสักหน่อยไหมเล่นไพ่สลาฟด้วยกันไหมอะไรประมาณเนี้ยครับก็บรรยากาศอบอุ่นดีครับมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับคือไม่ใช่แค่ในแลบแต่ว่าแบบผมว่าแบบพี่ๆทางทางวิทยาลัยเนี่ยนะครับทางแบบอาจารย์หลายๆท่านหรือไม่ก็แบบพี่ๆที่ห้องธุรการด้วยอะไรเงี้ยครับก็คุยกันเป็นเป็นมิตรดีครับคือคือบรรยากาศมันมันไม่เหมือนผมมาฝึกงานนะครับเหมือนเหมือนผมเหมือนผมแค่ย้ายที่อยู่จากบ้านที่โน่นมาอยู่ที่นี่ซึ่งผมผมก็คิดว่ามันก็เหมือนเป็นบ้านหลังนึงเพราะว่ากลางคืนบางทีผมก็นอนในห้องแลบอะไรเงี้ยนะครับ มันจะบอกว่ามันไม่มีความเครียดเลยก็ก็เกือบใช่ครับ คือมันมันอาจจะมีนิดนึงตอนที่ทำวิจัย แต่ว่าแบบในภาพรวมแล้วมันไม่มีความเครียดอะไรเลย ก็ ผ่อนคลายดีครับ มันมันเป็น feeling ที่มันมันเหมือนครอบครัวกันนะครับ คือมีแม้กระทั่งว่าแบบอาจารย์ลืมเห็นผมทำงานเครียดๆแล้วก็แบบ ไอ เราไป camping กันไหมอะไรอย่างงี้ คืออยู่ดีๆแบบนัดกัน camping วันพฤหัสไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้ววันเสาร์ก็ไปเลยแบบงงมากแบบที่นี่เหมือนเขาเป็น กลุ่มบุคคลที่พร้อมที่จะไปแคมป์ตลอดเวลาทำนองนั้นนะครับก็ เปิดประสบการณ์ผมดีครับ อาจารย์ลินก็ ชวนผมลงน้ำที่เขาห้ามเล่นด้วยครับ สุดยอดมากเลย สำหรับใครที่ สนใจว่า ฝึกงานหรือว่าอยากลองสัมผัสประสบการณ์ทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎีที่ไหนดี ผมว่าที่ IF เนี่ยก็เป็นสถานที่หนึ่งเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เหมาะสมในการจะมา รับรับประสบการณ์ในการเป็นนักวิจัย หรือว่ามาสัมผัสประสบการณ์ทางด้านฟิสิกส์ทฤษฎีครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ว่าจะได้แค่ความรู้ได้แค่ไอ ความสามารถในการทำวิจัยแค่นั้นเองครับ คือมันยังได้ประสบการณ์อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ก็ ขอฝาก วิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานหรือว่า IF ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับใคร ๆ ที่สนใจงานด้านฟิสิกส์ทฤษฎีเลยครับ ขอบคุณครับ